สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่เลครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราแบบว่าดูแบบสีออกมาโทนแบบภูมิฐานหน่อยนะ
ใช่เราดูดีตลอดนะครับก็ผิวพรรณเนี่ยก็ยังดีเหมือนเดิม
อ่ะฮะ พี่เลกำลังดูอะไรอยู่
ไม่ผมกำลังดูมอนิเตอร์ดูหน้าตัวเองกำลังทึ่งกับความหล่อของตัวเองท่านผู้ชมว่าไหมครับ
อ๋อ โอเคเอางี้ดีกว่าความหล่อเนี่ย
ครับผม มันกินไม่ได้
มันอ่ามันกินไม่ได้แต่เกี๊ยวปลาเนี่ย
กินได้
กินได้แน่
กินได้ก็เหมือนเดิมเมื่อวานเนี่ยที่ผมเอาเกี๊ยวปลานะครับเอามาจากแหลมมะละกานะครับทะลุไปแบบออกสแปรตลีย์ไอแลนด์ทะเลแปซิฟิกตอนใต้อะไรประมาณนั้นจากปลาทะเลน้ำลึกไม่ธรรมดาจริงๆเมื่อวานเนี่ยเราทำเมนูพี่คิดทำเมนูแบบว่าออกจีนๆไปละ
ๆครับ นะฮะ เป็นคนมีความรู้นะเออ ครับ อ่า ครับผม
เรามาทำอะไรแบบว่าแซ่บๆไหมแบบว่าแบบต้มยำอะไรประมาณเนี้ย
ได้
สิ่งที่คุณจะทำคือ
บะหมี่ต้มยำ
โอ้โหแค่นี้
เกี๊ยวปลา
อ่ะจริงๆเราไม่เอาแล้ววันนี้เรากลับมาสู่โซนบ้านเรา
มาแบบไทยๆหน่อยก่อนอื่นผมจะทำเครื่องก่อนพี่เลครับผม
ครับ ครับ
ผมฝากพี่เล
เอาไปลวก
เอาตะไคร้มาให้หน่อยครับ กระเทียมสองเม็ดหอมแดงสอง นะครับผมใบมะกรูดฉีกง่ายๆเลยนะครับแกนกลางออกไปแล้วผมจะใช้ประมาณสัก สองสามใบเพราะเราไม่ต้องการให้แบบว่ามันฉุนมากเพราะเราทำต้มยำแบบว่าเป็นบะหมี่ฮะ
อ่าฮะ
ยะโอเคแล้วเราก็ใช้แค่ส่วนขาวนี่แหละครับตรงปลายปลายเนี่ยนะฮะลงไปพริกขี้หนูสวนไปเลย
ใส่ไปเอาเผ็ดเผ็ด
อ่าพริกแดงด้วยพริกเขียวด้วยเออปะอ่ะ
เอาทะลุไปเลย
งั้นผมจะไปลวกเกี๊ยวเลยนะพี่เลนะในขณะที่พี่เลโขลกอยู่นะ ในหม้อนี้น้ำที่ลวกเกี๊ยวปลานี้ก็จะเป็นน้ำซอสที่ทำต้มยำไปเลย บะหมี่ลวกไปนะฮะก็ประมาณสองนาที
ที่พี่จะทำคือน้ำใสฮะ
อะไรนะก็กะว่าจะน้ำใส
เฮ้ยถ้าผมอยากกินน้ำข้นอ่ะ
อ้าวเฮ้ยง่ายมากเรามีตัวช่วยอยู่แล้วเรามีเพื่อนที่เรามีติดครัวไว้ตลอด
ยังไงยังไง คือ
นมข้นจืด เอาเจอตรงกลางได้ไหม
ยังไง
น้ำคลั่ก
น้ำคลั่ก
เออบะหมี่ต้มยำน้ำคลั่ก
เอาลงกันนะ
ลงเลยครับผม
ลงไหนอ่ะ
ลงนี่เลย
ลงกันนะครับ
ลงเลยครับผม
กล้องพร้อมนะ
โอเคครับ
แบ็คแฮนด์หรือโฟร์แฮนด์
โอ้ยเอาเหอะ <laughs> ได้ผมบีบมะนาวไปก่อนนะตอนนี้อ่าปั๊บโดยการที่เดี๋ยวเราก็ใส่นมข้นจืดไงเพื่อนคู่ครัวเราไป
อ่าได้ ที่อยู่ตรงหน้าผมนี้
yes โอ้โหหอมไหมหอมนะครับคราวนี้ผมก็จะตามด้วย พริกเผาครึ่งช้อนโต๊ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ปั๊บมาแล้วครับผม
สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะท่านผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับเราก็ใส่น้ำปลาเข้าไป
พี่พอเติมมันลงไปแล้วมันรสชาติมันออกมาเป็นไงพี่
หมายถึงอะไรครับผม
เนี่ยนมข้นจืดเนี่ย
ก็มันก็จะเป็นแบบนวลๆนะพี่เลยนะ
อ่า
เราก็เติมเลยไหมล่ะ
เติมเลย
เติมเลยฟ้าบ
มันเปลี่ยนเลยอ่ะไม่น่าเชื่อ
ถูกต้อง
กลิ่นที่มันโชยขึ้นมาเลยจริง
มันใช่เลยมันหอมเชียวล่ะ
ๆน่าลองชิมอีกสักทีพี่คิดครับ
โอ้ โอ้ ตอนนี้ใช่ไหมพอเราเติมนมข้นจืดไปใช่ไหมเลยมันก็จะกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่หอมมัน
อ่า
มีรสชาติที่แบบว่าละมุนสุดๆแล้วเราก็จะเอาเกี๊ยวลงไป
เดี๋ยวขอชิมหน่อย โอ้ยหอมมันเข้มข้นจริง
ครับผมลงเลยพี่
ๆลงแล้วนะครับ
ลงเลยครับผม
ลงแล้วนะ
ปั๊บ
ว้าบสวยงาม
น้ำต้มยำตามไปครับปึ๊บ นะฮะประมาณนี้
โอ้โหดูดีมากเลยพี่เด้อ
อันนี้บะหมี่ครับพี่เลครับบะหมี่
บะหมี่ลงงี้อ่ะอ้าวลงไปฝั่งนู้นพี่คิดทำอะไรอยู่เนี่ย
นี่ผมเหรอฮะซอยกระเทียมกับหอมซอยครับโป๊ะลงไปโอเค
โอ้โหทั้งกระเทียมทั้งหอม
ใส่แล้วต้นหอมหน่อยนึง ปั๊บสวยงามไหมโอเคนั่นแหละและตามด้วยครับพี่เลความเผ็ดของ พริกป่นเรานี่แหละ
เมื่อกี้มีทั้งพริกสดนะ
ถูก
และพริกป่นอีกนะพี่
ใช่ลองคลุกดู
อันนี้มัน โอเคมา
จบมันกลายเป็นเหมือนพาสต้าไหม
อ่าไปทางนั้นก็ได้ผสมไง
แต่มันไม่ใช่ มันคือบะหมี่ ต้มยำน้ำคลั่ก
อ้าวซัดเลยอ่ะ ไม่รอเพื่อนเลย
ง่ายดี อืม อืม
อือหือ
อือฮึ
ลองทำกันดู
อืม
ไม่ผิดหวังแน่นอน
เยี่ยม
ลาละลาท่านผู้ชมไหม
สวัสดีครับ
คุณลองง่ายๆอย่างนี้เหรอ
อ้าวก็เพื่อนบอกลาไหมลาสิ
แล้วเจอกันใหม่วันไหน
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ฮะชิมเราจะอืดไหมไม่อืด คุยง่ายทำเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำมันอืดอะ แต่ว่าเราไม่เรียกว่าอืดเราทำให้มันคลั่กอย่าให้บะหมี่เนี่ยลงไปผัดอยู่นานนะเพราะไม่งั้นเนี่ยเส้นมันจะแบบว่า
ก็คืออืดนะท่านผู้ชมครับ อืด
นิ่มเกินไป
อืดครับ
ให้มันมี texture หน่อย
อืด
ไอ้บ้าคลั่ก
อย่าลืมติดตามชมครัวคริตได้ทุกวันพฤหัสและศุกร์ใช่ไหมพี่เล่
ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดดูไม่ทันก็ดูได้ในเงาะทีวีนะครับ ใน YouTube ก็ มาสับตะไคร้ได้เลยนะครับตอนนี้
ไม่ใช่สับตะไคร้ subscribe
ถูกต้อง
แต่พอทำรายการอาหารก็เป็นอาหารไปหมด และอย่าลืมนะครับพฤหัสศุกร์เก้าโมงครึ่งหรือเงาะทีวีและ subscribe กันนะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ